ซ้อม ผู้รักษาประตูครับ หนึ่งสองสามเอาไป โอ้โหสวยงามครับ หนึ่งสองสามบิน เตรียมบิน เดี๋ยว หนึ่งสองสามบิน เข้าไปแล้ว มา มันมาซ้อมผู้รักษาประตูอีก พร้อมไหมหนึ่งสองสามไป โอ้ หนึ่งสองสามบินโอ้ย สองสาม โอ้เข้าไปเลย ปักบิน เยี่ยม ทีนึงทีนึงเอาละหนึ่งสองสามบินโอ้ย